วันที่ 31 มีนาคม 2024 เมื่อเซี่ยว WU กล่าวถึงคำเชิญของศาสตราจารย์ฮันเซี่ยวฉางกุลรู้สึกเพียงว่าสมองของเขาระเบิดด้วยเสียงหึ่ง เดิมทีเป็นโจรเขาไม่ว่างและพูดกับเสี่ยวอูทางโทรศัพท์ว่าก็ดีแล้วแล้วไงฉันรู้ไม่มีอะไรวางสายแล้ววางสายก่อน พูดจบเขาก็รีบกดปุ่มวางสาย มาหลานที่อยู่ด้านข้างถามอย่างอยากรู้อยากเห็นว่าศาสตราจารย์ฮันศาสตราจารย์ฮันอะไร เซี่ยวฉางกุลถ้าเขามีคุณภาพทางจิตที่ดีขึ้นในเวลานี้โดยธรรมชาติบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานจากมหาวิทยาลัยผู้สูงอายุและความน่าจะเป็นของเรื่องนี้จะผ่านไป แต่เสี่ยวชางคุนคือคุณภาพทางจิตวิทยาที่แย่มากและการต่อสู้จะต้องตื่นตระหนกความตื่นตระหนกต้องเป็นผู้เล่นที่วุ่นวาย มาหลานถามอย่างไม่เป็นทางการและเหงื่อเย็นบนหน้าผากก็ไหลลงมาแล้ว ดังนั้นในขณะที่ขโมยสายตาไปที่มาแลนอย่างประหม่าเขาไม่สามารถควบคุมการพูดติดอ่างของเขาได้ในขณะที่เขาพูดว่าไม่มีใคร มาหลานตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติและขมวดคิ้วฉันถามคุณว่าศาสตราจารย์ฮันคุณหมายถึงอะไรโดยไม่มีใคร ศาสตราจารย์ฮันคือใครคำเชิญอะไรคุณได้รับเชิญเพื่ออะไร เมื่อพูดเช่นนี้มาแลนเห็นว่าเซี่ยวฉางกุลมีเหงื่อเย็นไหลลงมาระหว่างหูและขมับของเขาอยู่แล้วเธอจึงถามตามเขาทันทีว่าเซี่ยวฉางกุลคุณกังวลเรื่องอะไร คุณกำลังซ่อนอะไรจากฉันกันแน่ หัวใจของเซี่ยวฉางกุลสั่นคลอนถึงขีดสุดแต่ทำได้เพียงอธิบายอย่างแข็งกร้าวว่าฉันไม่มีอะไรต้องปิดบังจากคุณจริงๆ ฉันกำลังซ่อนอะไรจากคุณ มาแลนจ้องมองเซี่ยวฉางกุลอย่างไม่กระพริบตาและเซี่ยวฉางกุลกล้าสบตาเธอได้ยังไงได้แต่แซงทำเป็นเพ่งเล็งที่ด้านหน้า มาแลนพูดในเวลานี้เซี่ยวฉางกุลคุณไม่สามารถซ่อนอะไรบนใบหน้าของคุณได้ คุณต้องทำอะไรบางอย่างลับหลังฉัน พูดจบเธอก็อยากเปิดกล่องที่วางแขนทันทีเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น เซี่ยวฉางกุลกล้าแค่ไหนที่จะให้เธอเห็นคำเชิญนั้นแม้ว่าเขาจะไม่ได้เปิดให้ดูแต่คำเชิญนั้นอยู่เหนือชื่อของเจ้าสาวและเจ้าบ่าวอย่างแน่นอนถ้าคุณปล่อยให้มาแลนเห็นฮันไมเฉิงสามคำสิ่งนี้จะเป็นพายุฝนฟ้าคะนองที่สมบูรณ์ เขาจึงทำได้เพียงยอมแพ้โดยใช้ศอกกดลงบนกล่องที่วางแขนโดยไม่พูดอะไรให้หมาหลานเปิดมัน แต่ยิ่งเขาทำหมาหลานก็ยิ่งสงสัยในใจและยิ่งอยากรู้ ดังนั้นเธอจึงกัดฟันและตะโกนใส่เซี่ยวฉางกุลฉันเตือนคุณเซี่ยวฉางกุลถ้าคุณมีเหตุผลคุณควรถอดแขนออกจากฉันทันทีเพื่อที่ฉันจะได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่อย่างนั้นวันนี้ฉันจะไม่ทำกับคุณในเรื่องนี้ เซี่ยวฉางกุลและกังวลและกลัวในขณะที่ยังคงตายกดดันในขณะที่ต่อต้านไม่มีอะไรจริงๆมันเป็นเพื่อนร่วมงานที่จะแต่งงานกับฉันส่งคำเชิญที่แตกสลายมีอะไรให้ดู มาแลนพูดอย่างเคร่งขรึมแค่คำเชิญที่ขาดทำไมคุณไม่ให้ฉันเห็น วันนี้ฉันยังอยากเห็นคุณกางมันให้ฉันเร็วเข้า เซี่ยวฉางกุลส่ายหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่ามองมันเป็นแค่คำเชิญงานแต่งงานจริงๆมาหลานเห็นว่าเขาดื้อรั้นตายแล้วไม่ปล่อยเธอจึงโกรธจัดและจู่ๆก็นอนทับแขนขวาของเขาและกัดมันอย่างรุนแรง อนิจจาเสี่ยวชางคุณกระตุกมือของเขากลับโดยไม่รู้ตัวพร้อมกับมือซ้ายของเขาตามมาด้วยการสั่นรถยังวาดรูปตัวเอสบนทางหลวง เซี่ยวฉางกุลกลัวที่จะรีบกลับไปที่ทิศทางที่ถูกต้องเพื่อให้รถยังคงกลับไปที่เลนเดิมขับปากไม่คิดที่จะสาปแช่งคุณมีโรคใช่ไหม ไม่ทราบว่านี้อยู่บนทางหลวงไม่อยากตาย หมาหลานไม่ได้สนใจเขาแต่ฉวยโอกาสนี้เปิดกล่องที่วางแขนโดยตรงภายในคำเชิญสีแดงขนาดใหญ่เพื่อดึงออกมา เธอเปิดคำเชิญพร้อมกับพึมพำในปากว่ามันเป็นคำเชิญงานแต่งงานจริงๆ ประนามเซี่ยวฉางกุลคุณโคตรไร้ความหมายจริงๆคนอื่นส่งคำเชิญถึงคุณคุณต้องซ่อนอะไรฉันยังสงสัยว่าคุณและภรรยาของคนอื่นมีขา ดูคุณประมาดูนกตัวนั้นสิ พูดอย่างนั้นเธอก็พลิกคำเชิญเปิด มาแลนยังมีประสบการณ์ชีวิตดูคำเชิญก่อนดูจารึกอย่างไรก็ตามเนื้อหาของคำเชิญไม่มีอะไรมากไปกว่าคำพูดสุภาพแบบเดิมๆแล้วเขียนเวลาและสถานที่ของงานแต่งงานเธอไม่ได้กังวลเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เพียงกังวลว่าศาสตราจารย์ฮันทำไมปล่อยให้เสี่ยวฉางคุณประมา ดังนั้นคำเชิญจึงเปิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีและมาแลนเห็นชื่อของสองคนคนหนึ่งคือฮียูอันเจียงและอีกคนคือฮันไมเฉิง ฮันเหมยอชิง เมื่อเห็นสามคำนั้นมาแลนรู้สึกราวกับว่ามันเป็นมีดสามเล่มที่ควักเข้าตาของเธอ และเสี่ยวฉางคุนก็กล้าหาญและอ้วนเช่นกันเขารู้ว่าช่วงเวลานั้นใกล้เข้ามาดังนั้นการถือความหวังริบหรี่สุดท้ายภายใน1หรือ2วินาทีที่มาแลนเปิดคำเชิญมันเหมือนกับงูพิษกัดเอื้อมมือออกไปทันทีและคว้าคำเชิญจากมือของมาแลนตามด้วยเขาลดกระจกด้านคนขับหลักของรถลงโดยตรงและโยนคำเชิญนั้นออกจากหน้าต่างรถโดยตรง คันลิแนนกำลังเดินทางด้วยความเร็วมากกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางหลวงและคำเชิญก็ถูกโยนออกไปนอกหน้าต่างและหายไปทันที เซี่ยวฉางกุลคิดอย่างชาญฉลาดว่าในช่วงเวลาสั้นๆมีความเป็นไปได้สูงที่มาแลนไม่มีเวลาแม้แต่จะเห็นหยดสุดท้าย ตอนนี้การ์ดเชิญถูกโยนออกไปนอกหน้าต่างด้วยตัวเองแม้ว่ามันจะตายแล้วก็ตาม ในขณะนี้มาแลนกลับมารู้สึกตัวจากสถานการณ์กระทันหันเมื่อกี้เมื่อเห็นว่าการ์ดเชิญถูกโยนโดยเซี่ยวฉางกุลเธอค่อยๆส่ายหัวและหัวเราะไอยาเซี่ยวฉางกุลคุณเป็นคนที่น่าสนใจจริงๆแต่เป็นเพียงคำเชิญไม่ใช่เรื่องปกติที่คนอื่นจะเชิญคุณดื่มไวน์แต่งงานไม่ใช่เหรอ คุณต้องซ่อนอะไรจากฉัน เซี่ยวฉางกุลคิดว่ามาแลนไม่เห็นจารึกดังนั้นเขาจึงรีบพูดว่าฉันจะซื่อสัตย์กับคุณฉันไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่ฉันจะแต่งงานดังนั้นฉันจึงไม่อยากไปเลย เซี่ยวฉางกุลกล่าวและกล่าวว่าฉันคงไม่อยากได้รับคำเชิญนี้มันเป็น WU ตัวเล็กๆของเราในสโมสรริเริ่มที่จะช่วยฉันรับช่วงต่อและเขาก็ริเริ่มที่จะใส่ลงในรถของฉันไม่ใช่ฉันคิดว่าในขณะที่ฉันไม่รู้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในนั้นดังนั้นคำเชิญให้อยู่ต่อนี้ไม่มีประโยชน์ทิ้งโดยตรงดีกว่า โอ้จู่ๆมาแลนก็เข้าใจพยักหน้าพูดดังนั้นจึงไม่คุ้นเคยกับคนที่ส่งคำเชิญอาถ้าอย่างนั้นคุณบอกว่าสิ่งนี้มันแปลกที่จะพูดคุณไม่คุ้นเคยกับพวกเขาทำไมพวกเขาถึงส่งคำเชิญถึงคุณ เซี่ยวฉางกุลตบต้นขาของเขาทำไมคุณคิดว่าพวกเขาต้องการส่งคำเชิญเพื่ออะไรแน่นอนว่าพวกเขาต้องการเก็บเงินใช่ไหม มาแลนพยักหน้าถ้าอย่างนั้นคนนี้ไร้ยางอายจริงๆคุณโตพอที่จะส่งคำเชิญถึงคุณโดยบอกว่ายังมีโอกาสที่ส่วนแบ่งเงินของคุณจะถูกส่งคืนให้คุณในอนาคต หลังจากพูดอย่างนั้นมาแลนก็ถอนหายใจกับตัวเองอีกครั้งอาจจะยังมีโอกาสคุณไม่อยากหย่ากับฉันเลยเหรอ หลังจากหย่ากับฉันแล้วถ้าคุณหาคนอื่นคุณจะจัดงานแต่งงานไม่ได้เหรอ เซี่ยวฉางกุลโบกมืออย่างเชื่องช้าโอเคภรรยาคุณอย่าล้อเลียนฉันฉันพูดก่อนที่การหย่าร้างจะโกรธคุณไม่เห็นด้วยกับมันด้วย อยู่ด้วยกันมา30 ปีทิ้งอาได้จริงหรือ เสี่ยวฉางคุณไม่รู้ว่าหมาหลานจงใจให้ตัวเองตั้งตารอที่จะหย่าร้างกับหมาหลานแต่หมาหลานก็ดูร้ายมากเช่นกันไม่ขยับตัวตายเหมือนกันคำพูดดังกล่าวห้อยอยู่ข้างปาก ในเวลานั้นเมื่อฮันไมกิ้งยังคงรอตัวเองเขาไม่กล้าที่จะเลิกกับมาแลนและตอนนี้ฮันไมกิ้งจะแต่งงานกับผู้หญิงในไม่ช้าไม่จำเป็นต้องยืนยันการหย่าร้างกับมาแลน ถ้าเขาหย่าตอนนี้เขาจะไม่สูญเสียภรรยาและกองทัพของเขาไปหรือ ยิ่งไปกว่านั้นด้วยการครอบงำและความเฉลียวฉลาดอย่างต่อเนื่องของมาแลนเมื่อการหย่าร้างเสร็จสิ้นเธอจะต้องเก็บของและออกจากบ้านอย่างแน่นอนและเมื่อถึงตอนนั้นเธอจะไม่มีที่อยู่ด้วยซ้ำในกรณีที่เธอมาแลนเกลียดตัวเองแล้ววิ่งไปที่สมาคมการประดิษฐ์ตัวอักษรและการวาดภาพเพื่อสร้างความยุ่งเหยิง ดังนั้นตอนนี้สถานการณ์แบบนี้จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะพูดถึงการหย่าร้างแม้ว่ามาแลนจะเห็นด้วยเขาก็ไม่สามารถตกลงกันได้ มาแลนอดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยในเวลานี้ไอกูไอกูเซี่ยวฉางกุลคุณไม่ตั้งใจจะหย่ากับฉันอีกเหรอ เซี่ยวฉางกุลรีบสะท้อนสามีภรรยาเก่าคนดีที่แก่แล้วและยังหย่าร้างกันอยู่ซึ่งหากสลบไปอย่าให้คนหัวเราะเยาะ มาแลนเยาะเย้ยไอกูถ้าอย่างนั้นฉันก็สงสัยว่าฮันไมเฉิงแก่แล้วและหย่าร้างและแต่งงานครั้งที่สองเธอไม่กลัวคนหัวเราะเหรอ เซี่ยวฉางกุลพูดโดยไม่รู้ตัวว่าทำไมไมเฉิงที่เป็นไม้ เพิ่งเสร็จสิ้นใบหน้าของเซี่ยวฉางกุลก็ซีดลงทันทีเขาเพียงแค่วางหัวใจขึ้นทันทีอีกครั้งถามอย่างระแวดระวัง เก่าภรรยาคุณ คุณต้องการลุกขึ้นพูดถึงเธออย่างไร อัญประกาศคู่ มาแลนก็ไม่แซงทำเป็นอีกต่อไปเติ้งดุอย่างโกรธเคืองเซี่ยวฉางกุลคุณโคตรสามารถอาได้ตลอดเวลาแต่ยังอยู่กับฉันเพื่อแซงทำเป็นเข้าใจความสับสนคุณเป็นลิงมาแลนของฉันอาเมื่อกี้ที่คำเชิญเขียนชื่อของเธออย่างชัดเจนคุณคิดว่าฉันไม่เห็นมัน ทันใดนั้นหัวใจของเซี่ยวฉางกุลก็เต้นแรงหัวใจทั้งหมดจมลงสู่ก้นบึ้งเขาตัวสั่นและพูดว่า เก่าภรรยาคุณ คุณฟังคำอธิบายของฉัน เรื่องนี้ฉันไม่ได้พยายามโกหกคุณเพียงแค่อยากให้รู้ว่าส่งผลต่ออารมณ์ มาแลนก้าวข้ามตบหน้าของเซี่ยวฉางกุลโกรธดุเซี่ยวฉางกุลคุณผายลมอะไรกับฉัน และสิ่งที่ไม่ต้องการให้ฉันรู้ส่งผลต่ออารมณ์ของฉันคุณคิดว่าฉันจะเชื่อคุณไหม Secret Great หลังจากพูดอย่างนั้นเธอก็โผกอดและถามว่าคุณพูด ฮันไมกิ้งกลับมาเมื่อไหร่กันแน่คุณสองคนคบกันอีกเมื่อไหร่ เซี่ยวฉางกุลถูกตบหัวใจของเขาโกรธและกลัวลูกสาวและลูกเขยของเขาไม่ได้อยู่ในรถแม้แต่คนที่สามารถเกลี้ยกล่อมการต่อสู้และเขาไม่กล้าต่อสู้เพื่อตีมาแลนเมื่อเขาทำมันเองมาแลนจะต่อสู้กับตัวเองอย่างแน่นอนในเวลานั้นไม่ว่าจะมีอะไรก็จะได้รับการต้อนรับกับตัวเองไม่ต้องพูดถึงว่าเขายังคงขับรถอยู่บนทางหลวง ภายใต้ความหมดหนทางเซี่ยวฉางกุลปิดหน้าของเขาและพูดว่าภรรยาคุณเพิ่งเห็นผู้คนส่งคำเชิญงานแต่งงานมาให้ฉันผู้คนมีแฟนแล้วโอ้ไม่มีคู่มั่นและสัปดาห์หน้าจะแต่งงานฉันแน่ใจว่าเธอไร้เดียงสาอาไม่เช่นนั้นทำไมผู้คนถึงส่งคำเชิญมาให้ฉันฉันรู้จักคู่มั่นของเธอเขาเป็นศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยการเงินและเศรษฐศาสตร์จินหลิง ไร้เดียงสามาหลานถามอย่างเคร่งขรึมว่าคุณโคตรนอนกับเธอเมื่อ30 ปีก่อนฉันไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้วคุณลูกชายที่ไร้ยางอายของสุนัขตัวเมียก็เมาเธอในป่าของเนินคนรักโรงเรียนคุณคิดว่าฉันไม่รู้ คุณสองคนมีอดีตสกปรกมากมายคุณบอกฉันว่าคุณสองคนไร้เดียงสา ใครนรกเชื่อคุณ เซี่ยวฉางกุลทันทีอายทนไม่ได้พูดติดอ่างถามคุณเคยได้ยินใครพูดว่าอาไม่มีอะไรอัญประกาศคู่ มาหลานตบตีอีกครั้งและคำรามอย่างตีโพยตีพายยังอยากโกหกฉันอีกเหรอ นี่คือสิ่งที่ฮันไมกิ้งบอกฉันเป็นการส่วนตัวคุณยังต้องการปฏิเสธมันอยู่ไหม เซี่ยวฉางกุลไม่สนใจความเจ็บปวดน้อยลงและพูดอย่างประหม่าว่าเป็นไงบ้าง เป็นไปได้อย่างไรเธอจะบอกคุณได้อย่างไร อัญประกาศคู่ มาแลนคำรามอย่างเย็นชาอย่าลืมตอนนั้นฉันเป็นเพื่อนที่ดีกับฮันไมกิ้งในหอพักเดียวกัน เธอเป็นแฟนผิวขาวโง่ที่ไม่สามารถซ่อนอะไรบนใบหน้าของเธอได้ เมื่อเธอกลับไปที่หอพักหลังจากทำอย่างนั้นกับคุณใบหน้าของเธอจะแดงตลอดทั้งคืน ฉันพบโอกาสที่จะพาเธอออกไปในไม่กี่คำ เหตุผลที่ฉันไม่ได้พูดถึงมันตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็เพราะฉันคิดว่าเธอไปอเมริกาอยู่แล้วดังนั้นฉันจึงไม่จำเป็นต้องพูดถึงสิ่งที่น่ารังเกียจที่คุณสองคนทำเพื่อให้คุณระลึกถึงมัน พูดอย่างนั้นมาแลนกำหมัดแน่นตัวสั่นด้วยความโกรธและพูดด้วยเสียงสั่นเทาว่าคุณสามารถบอกได้จากเรื่องนี้ ลูกชายของสุนัขตัวเมียไม่เคยบอกความจริงกับฉัน คุณพูดคุณสองคนคบกันได้ยังไงกันแน่คบกันเมื่อไหร่ฮันไมกิ้งอีตัวนั้นกลับมาเมื่อไหร่คุณสองคนคบกันทันทีที่เธอกลับมาหรือเปล่า เซี่ยวฉางกุลรู้ว่าเขาเสียเปรียบและไม่กล้าตอบคำถามติดตามผลของมาแลนเพียงแต่ปล่อยร่างกายของเขาไปทางซ้ายให้ไกลที่สุดโดยไม่รู้ตัวเพื่อไม่ให้ถูกทุบตีอีก ทันทีที่เธอเห็นเขาไม่พูดเธอก็รู้ว่าเขามีผีอยู่ในใจดังนั้นเธอจึงคลั่งไคล้และปลดเข็มขัดนิรภัยโดยตรงและกระโจนใส่เสี่ยวฉางคุนทันทีด้วยสองมือเหมือนแมวป่าบ้าทักทายใบหน้าของเสี่ยวฉางคุนอย่างสิ้นหวังและพูดด้วยความเกลียดชังลูกชายของสุนัขตัวเมียคุณกล้าที่จะให้แม่ของฉันมีชู้และแม่ของฉันต่อสู้กับคุณ Secret Great